ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการทำความสะอาดนะครับ รถถังนะครับ ตอนนี้
เอาลงไปยังข้อสุดท้ายเลย
ยางไม่เงานะครับ นี่ดูครับสวัสดีครับ ครับ ยางต้องเงานะครับ ยางต้องเงางามดำนะครับ เทคนิคการทำยางให้เงาครับ ไงจังโก้ อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
สีล้อ
แล้วพี่หน่อยพี่เดียวเลย ฮะทำไมว่าจะแล้วพี่หน่อยพี่เดียว
นี่ครับ อันนี้เราเรียกว่าขัดยางไหมเนี่ยอ๋อขัดยาง
ขัดยางครับ
ขัดยางขัดยาง
ลมไม่มีครับยังไม่เติม
คนไม่ว่าจะเป็นลม ได้ดิ
เดี๋ยวครับ
พอแล้วหลามันเลยใส่แปดไอ้แปดกระป๋องใส่ที่เสียนนี่เนี่ย
ไม่ร้อนนี่ต้อง
ยางเดียวต้องขัดตรงนั้น
ต้องขัด แล้วทำไมไม่เอาไอ้สีเป็นกระป๋องทามันไม่เร็วอ่ะ อันนี้เร็วอ่ะ8กระป๋อง หมดไปกี่กระป๋องแล้วเนี่ย ขัดยางรถถังนะครับ
ครับ
ด้านหลังเอาไหม ยังไง เออคันนั้นน่ะ
โอ้โหคันนี้เงามากเลยครับนี่ เหมือนเคลือบเงาเลยคันนี้ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เงาแล้ว นี่ยัง คันนี้ยังไม่เงานะครับ ไหนๆคันนี้อยู่ไหนละ เราก็ใช้ลมนะครับ นี่ปั๊มลม นี่ครับปั๊มลมเนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว นี่ครับปั๊มลมเพื่อฉีดนะครับ ฉีดเคลือบเงานี่ครับ คันนี้เคลือบแล้ว เอายังไม่ฉีดอีกเหรอ น้ำมันหมด ยังไม่ฉีดนะ นี่ครับฉีดเสร็จเงาครับเงาเงาวับ นี่ก็ทำความสะอาดล้อกันนะครับทำความสะอาดล้อกัน นี่ครับขัดยางเนี่ยครับ สวัสดีครับซองเป็นไงบ้างทำอะไรอยู่ครับ
พ่นสีครับ
พ่นสี ไปช่างสีครับ
ช่างแต่งครับ
โอ้ช่างแต่ง นี่ครับ พ่นสี สายพานรถถังนะครับ
นี่ข้างหน้าก่อนเลย แล้วเราบอกให้เดี๋ยวจะกวาง เอาดีๆนะเดี๋ยวมันไม่พอ
มันหนาไปมั้ยน่ะ <laughs> มันหนาไปเปล่า <laughs> มันหนาไปเปล่า
มันไม่พอดีๆไม่เข้า เออนั่นแหละเงาเงา แล้วก็ไล่ไปข้างหลัง
นี่ก็ใช้ อะไรขัดครับเนี่ยน้ำมัน
ฟองน้ำครับ
ฟองน้ำฟองน้ำ เคลือบเงานะครับ เคลือบเงาเคลือบเงา ก็เตรียมในวันสถาปนานะครับกองพันนะครับ นี่ครับช่างสีนะครับช่างซองนะครับช่างซอง เงาเงาครับ นี่ครับเทคนิคนะครับเทคนิค ทำให้รถถังเงางามนะครับนี่ สุดยอดครับ พ่นน้ำยาเคลือบนะครับพ่นน้ำยาเคลือบ น้ำยาเคลือบเงานะครับ น้ำยาชนิดพิเศษนะครับในการเคลือบเงานะครับ น้ำยาแบบป้องกันสนิมด้วยนะครับป้องกันสนิมแล้วก็เคลือบเงานะครับ นี่ตอนนี้เราก็ช่วยกันนะครับปบ ยุทโธปกรณ์นะครับ นี่ครับ เงาวับเลยครับ ดูสี นี่ก็จะใช้เป็นอะไรนะเป็นโค้กนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขัดยางขัดยาง
ป่ายางรถถังครับ
น้ำ <laughs> อ้าวป่ายางรถถังมีป่ายางด้วยเช็คลมยางด้วยนะว่ามันรั่วปะเนี่ยมันรั่วไหมยางรถถังรั่วไหม
ป่านให้มันเข้มๆไม่ได้หรอวะ โอเค
ขัดยางนะครับ
เคยขัดยางล้อรถไหม
น้ำยา <laughs>
ไหนได้เนี่ย
ยางมันก็เยอะเหลือเกิน
แค่ขอบนี้นะ ไม่มันติดเลยนะ
ครับเสร็จเร็วครับ
เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย เยอะกว่านี้
เช็ดเหล็กด้วยไหมครับ
อันนี้ <laughs>
ฮะ
เช็ดเหล็กอันนี้ป่ะ
ตรงนี้มันเติมลมตรงไหนเนี่ยเติมลมตรงไหน
ใช่เอาแค่ขอบ
เป็นแบบอัตโนมัติครับ
<laughs> อะไรนะ
อัตโนมัติครับเติมลมเป็นตัวเอง
อ๋อ <laughs>
อ้วน เอาที่ขันนั่นหน่อยมันปิวไปนู่น
นี่นะ เอางี้นะ มึงปาดขอบนี่ด้วย กดเนี้ยกดเข้าขอบด้วย
ไหนพี่เอาไปไหนละอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ นี่ไม่อันนี้ใช้ แปรงนะครับแปรง
พี่เปียงเหลือไหม
เคลือบเงาครับเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นสนิมนะครับ ลมก็ต่อมาจากรถนะครับ FTS นะครับนี่ลมต่อมา ต่อสายลมมานะครับ นี่ครับเพื่อ ความเงางามนะครับ แล้วก็ ป้องกันสนิมนะครับ ป้องกันสนิม นี้ผู้หมวดเขาลงมือเองนะครับ ลูกน้องยืนดูนะครับ ผู้หมวด <laughs> ผู้หมวดดำเนินการเองนะครับ ตอนนี้ <laughs> ลูกน้องยืนให้กำลังใจนะ <laughs> บอกให้ผู้หมวดนี่ผู้หมวดทำเองเลยเหรอ ลูกน้องยืนให้กำลังใจ <laughs> โอ้โห
ลูกน้องล่ายังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
<laughs> สุดยอดนะครับ
ร่างกายยังไม่ตื่น ร่างกายยังไม่ฟื้น
โอ้ตายแล้วผู้หมวดทำเองแล้วเนี่ยลูกน้องทำไงเนี่ย
สีเหลือไหมสี เหลือปะ เอามาดิ
ฮะ
ใช่
เอา ดูการพ่น
พ่นรถอยู่บ่
สีรถถัง
อันไหนครับ
พ่นผู้เพิ่น
พ่นเลยครับ ให้มันเฮ็ดสายพานก่อนจังคอยพ่นสี ต่อร้อยหนึ่งนี่ครับร้อยหนึ่งเขาเฮ็ด นี่จะเปย์อยู่ไหนวันนี้ดิ เขาเก็บรายละเอียดข้างหน้าข้างหลัง
นี่เก็บรายละเอียดนะครับทุ่มเททุ่มเท ซองไม่เอากีวีมาขัดอ่ะวนน้ำวนน้ำเนี่ย <laughs> วนน้ำจะเงาไหม <laughs> วนน้ำยางรถถังจะเงาไหม <laughs>
ประธานเราเอาน้ำมันกับกล้วย แล้วพี่ไดกาเดี๋ยวผมจะเอาเอฟดีเอ็มมา
นี่แสวงเครื่องเนี่ยพี่เขาแสวงเครื่อง โอ้โห ทีเดียวจบ
พ่นนะ
สวัสดีครับ นี่ สุดยอด ครับ เทคนิคนะครับพ่นนะครับ ต่อลมมาจากรถอีกหนึ่งคันนะครับ
เอาอย่างนี้แหละเอาอย่างนี้สวยเนี่ยกำลังสวย
โอ้โห
ไล่เลยล่ะ
ไม่เอาแบบว่าโทษแดกนะไม่เอาละ
ตามต้องถอดรองเท้าไปนะ
ไม่เอาอย่างนั้นรอยเท้าเราไม่สวย
โจ้เอาผ้ามาหน่อย
หรือว่ามึงเช็ดผ้าให้น้องก่อน เช็ดรอยเท้าเช็ดรอยเท้าน่ะ อยู่ที่นู่น นั่ง เราผ่านผู้รับของเลย
พ่นมอเตอร์ไซค์ได้ไหมพี่
ถ้าเอาใกล้เกินมันจะเยิ้มไหมล่ะ มันไม่สวยพ่นไกลๆให้มันแค่จับ
นี่ครับ เทคนิครถถังให้เงางาม
เฮ้ยสุดยอดเอาให้มันโดนยางข้างล่างด้วย ไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น
นี่ครับน้ำยาเนี่ยครับ เคลือบทีเดียวนะครับ จบทีเดียวเลย
เอาน้ำยาขัดยาง กับฟองน้ำมา
ขัดรถถังนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ สำหรับ การเตรียมตัวครับจัดงานสถาปนานะครับ ทำความสะอาดนะครับรถถังนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนายน้อย948นะครับ นี่ครับเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับนี่ครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ